คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก
สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดสนุก ได้เวลามาสนุกด้วยกันกับพี่ฟ้อนและสมาชิกคิดสนุกแล้วค่ะ วันนี้นะคะแน่นอนว่าเราก็มีการ์ตูนสนุกๆมารอให้น้องๆทุกๆคนดูค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นพี่ฟ้อนจะมาชวนพวกเราให้พัฒนาความคิด ฝึกทักษะความคิดในช่วงคิดสนุกเชาวน์ปัญญา ติดตามชมรอเล่นเกมไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ผู้ประกาศรายการของพี่ฟ้อนมารอแล้วค่ะ เราไปดูเขาด้วยกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เขาคือใครและประกาศรายการจากที่ไหน
สวัสดีค่ะพี่ฟัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หนูชื่อน้องเปโซค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 278 รายงานตัวจากอำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศรายการค่ะ รายการต่อไปเพื่อนๆจะได้รับชมการ์ตูนสนุกๆ จากช่องไทยพีบีเอสค่ะ พร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสนุกด้วยกัน สวัสดีค่ะหนูชื่อใบยอ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข615ค่ะ รายงานตัวจากอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศรายการค่ะ รายการต่อไปเพื่อนๆจะได้รับชมการ์ตูนสนุกๆจากไทยพีบีเอสค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมการ์ตูนสนุกๆกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะก็มาสนุกกันต่อกับรายการคิดสนุกในช่วงคิดสนุกเชาวน์ปัญญานั่นเองค่ะพี่ฟอนเตรียมเกมมาให้น้องๆเล่นกันทั้งหมด3เกมซึ่งในเกมนี้นะคะเราก็จะต้องใช้ความคิดไม่ว่าจะเป็นการสังเกตการคิดเชื่อมโยงการจดจำการเรียงลำดับหรือว่าการใช้จินตนาการนั่นเองค่ะน้องๆพร้อมกันไหมคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูดีกว่าว่าสมาชิกคิดสนุกของพี่ฟอนเข้าระบบมาหรือยัง
สวัสดีค่ะพี่ฟ้อน
โอ้โห เข้าระบบพร้อมกันเรียบร้อยแล้วงั้นพี่ฟอนจะบอกวิธีการเล่นเกมที่1นะคะเกมแรกเนี่ยมีชื่อว่าเกมลำดับถัดไป วิธีการเล่นง่ายมากๆเลยพี่ฟอนจะมีภาพให้ดูใช่ไหมคะแล้วภาพเนี่ยก็จะเรียงลำดับกันอย่างเช่น1 3 4 1 3 4 1 3และพี่ฟอนก็จะถามว่าลำดับถัดไปเนี่ยคืออะไรคำตอบก็
สี่
ค่ะ
คือ4นั่นเองนี่เป็นวิธีการเล่นเกมที่1ซึ่งก็ชื่อว่าเกมลำดับถัดไปเราจะเล่นเกมกันทั้งหมด3รอบรอบแรกจะเป็นหมวดของสีรอบที่2จะเป็นหมวดของรูปร่างและรอบสุดท้ายจะเป็นหมวดของสัตว์น้องๆตั้งสติให้ดีนะคะแล้วเรามาเล่นเกมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ต้องตอบภายใน5วินาทีนะ
ข้อที่สองค่ะพี่ฟ้อนสีม่วง
หมายเลข 2 วงกลมสีม่วงค่ะ
2ค่ะ
ลำดับถัดไปก็คือสีม่วง
เย้
หมายเลขหนึ่งค่ะหัวใจ
ข้อ1ค่ะ หมายเลข1หัวใจค่ะ
ลำดับถัดไปก็คือรูปหัวใจ
เย้
เบอร์สามค่ะพี่ฟ้อน
ข้อที่ 3 ค่ะ
หมู
หมูค่ะ
ลำดับถัดไปก็คือหมู
เย้
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆทุกๆคนเล่นเกมลำดับถัดไปกันได้ทั้ง3รอบหรือเปล่าเกมนี้นะคะไม่ยากค่ะแต่เราจะต้องมีสมาธิและจดจำให้ได้ว่าลำดับต่างๆนี้เป็นยังไงจำแบบรูปหรือแพทเทิร์นให้ได้เราก็จะตอบได้ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้นะคะพี่ฟอนจะชวนพวกเรามาสนุกกันต่อกับเกมซ้อนทับทับซ้อนภาพใหม่คือภาพอะไรนะน้องๆจะต้องจินตนาการค่ะว่าเมื่อภาพสองภาพเนี่ยมาซ้อนทับกันแล้วเกิดเป็นภาพใหม่แบบไหนน้องๆจะต้องตอบให้ได้ภายใน5วินาทีเหมือนเดิมนะคะถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมซ้อนทับทับซ้อนด้วยกันเลยค่ะ
หมายเลข1 ค่ะ
ข้อที่หนึ่งค่ะพี่ฟ่อน
ข้อ1ค่ะ
ภาพที่ได้คือภาพที่1ค่ะ
ภาพที่1ค่ะ
ภาพที่หนึ่งค่ะพี่ฟ่อน
ข้อที่1ค่ะ
ภาพที่ได้คือภาพที่1ค่ะ
เย้ ภาพที่2ค่ะ ข้อที่2 ค่ะ
ภาพที่สองค่ะพี่ฟ่อน
ภาพใหม่คือภาพที่2ค่ะ
เย้
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆทุกๆคนกับเกมซ้อนทับทับซ้อนจินตนาการคิดเป็นภาพกันได้ถูกต้องทั้งหมดหรือเปล่า
ค่ะ
พี่ฟอนชอบเกมนี้มากๆเลยค่ะเพราะว่าการคิดเป็นภาพเนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญในการจดจำสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นน้องๆฝึกกันบ่อยๆนะคะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาของเกมที่3ซึ่งมีชื่อว่าเกมอยู่หรือ ไม่อยู่ วิธีการเล่นก็ง่ายมากๆเลยค่ะน้องๆจะเห็นภาพที่พี่ฟอนให้ใช่ไหมคะแล้วน้องๆก็จะต้องจดจำรายละเอียดต่างๆให้ได้ จดจำให้ดีเพราะพี่ฟอนจะถามว่าอะไรอยู่ในภาพและถามว่าอะไรไม่อยู่ในภาพน้องๆจะต้องตอบคำถามพี่ฟอนภายใน5วินาทีเหมือนเดิมค่ะถ้าพร้อมแล้วมาเล่นเกมด้วยกันเลยกับเกม อยู่หรือไม่อยู่ค่ะ
อะไรอยู่ในภาพ หนูตอบข้อสองค่ะ
หมายเลข 2 ดินสอค่ะ
ดินสอ
ข้อ2ค่ะ
สิ่งที่อยู่ในภาพก็คือดินสอ
อะไรไม่อยู่ในภาพหนูตอบข้อหนึ่งค่ะ
ภาพที่ 1 ปากกาค่ะ
ปากกา
ข้อที่1ค่ะ
สิ่งที่ไม่อยู่ในภาพก็คือปากกา
เย้
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆทุกๆคนกับเกมอยู่หรือ ไม่อยู่ น้องๆได้จดจำรายละเอียดได้สังเกตสิ่งต่างๆในรูปไหมคะ
ค่ะ
การสังเกตเนี่ยเป็นทักษะที่ดีมากๆเลยพี่ฟอนอยากให้ทุกๆคนฝึกทักษะการสังเกตและเอาการสังเกตไปใช้ในชีวิตประจำวันของทุกๆคนค่ะ และตอนนี้นะคะสมาชิกคิดสนุกประจำวันก็มารอพวกเราแล้วค่ะเขาจะมาพูดถึงเรื่องของการออมเงินพวกเราไปดูด้วยกันนะคะว่าการออมเงินของสมาชิกคิดสนุกประจำวันของพี่ฟอนจะเป็นยังไงและที่สำคัญเขารายงานตัวจากที่ไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 200 ค่ะ กีวีเองค่ะ เย้ การออมเงิน กีวีชอบการออมเงิน เพราะว่ากีวีจะได้มีเงินเก็บไว้เยอะๆ โดยกีวีจะแบ่งเงินที่แม่ให้เป็น2ส่วนค่ะ ส่วนแรกเอาไปซื้อขนม ส่วนที่2เอาไปหยอดกระปุกตอนเลิกเรียนค่ะ พอกระปุกออมสินกีวีเต็มก็จะเอาไปฝากธนาคารค่ะ ถ้ากีวีอยากได้ของชิ้นไหน กีวีก็จะเอาเงินที่ออมไว้ไปซื้อของชิ้นนั้น อย่างเช่น ขนมของเล่นค่ะ พ่อกับแม่จะได้ภูมิใจที่กีวีออมเงินและซื้อของเองค่ะ และนี่ก็คือวิธีการออมเงินของกีวีค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะ มีวิธีการออมเงินแบบไหนบ้างคะ
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกประจำวันในวันนี้มากๆเลยค่ะแล้วถ้าน้องๆที่ดูอยู่อยากมาเป็นสมาชิกประจำวันบ้างอยากมาประกาศรายการบ้างหรืออยากมาร่วมกิจกรรมต่างๆกับพี่ฟอนบ้างน้องๆก็สามารถสมัครมาเป็นสมาชิกคิดสนุกได้ตามที่อยู่ดังนี้เลยค่ะ ส่งคลิปวิดีโอได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะส่งจดหมายได้ที่รายการคิดสนุกสถานีโทรทัศน์ไทย PBS 145 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงตลาดบางเขนเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร 10210 ส่งคลิปวิดีโอและเขียนจดหมายเข้ามาเยอะนะคะพี่ฟอนรอน้องๆทุกๆคนอยู่ค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะพี่ฟอนขอฝากหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องของการเคารพความเป็นส่วนตัวของคนอื่นค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆคุณครูหรือว่าใครก็ตามค่ะน้องๆคะของของใครใครก็รักของของใครใครก็หวงเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปหยิบของคนอื่นมาใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเราจะไม่ดูของคนอื่นก่อนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเราต้องเคารพสิทธิส่วนบุคคลเคารพความเป็นส่วนตัวของทุกๆคนทำได้ไหมคะน้องๆเยี่ยมมากๆเลย และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะ แต่พวกเราจะกลับมาสนุกกับทุกความคิดด้วยกันใหม่ที่นี่ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเย็นๆ เวลาดีๆ แบบนี้กับพี่ฟอนและเพื่อนๆสมาชิกคิดสนุกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ